กินข้าวกันดอก หมดแล้วนะครับบรรยากาศหลังเวทีเรา มีเพียงเท่านี้
มันบอกแล้ว มันต้องสอบไม่บริษัท เรื่องเราคนจะเปลี่ยนเรียงลำแล้ว อันนี้ทางเพจโอ้คนเบิงสองหมื่นตัวเนี่ย
สองหมื่นสอง
อันนี้แอดมินปลอมนะครับผมหายป่วยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ นี่นะครับนายแอดมินเพิ่นกำลังหัดถ่ายคลิปอยู่ พอเปียกำลังบอกถ่าย
เพื่อนเพื่อนก็เบาง่ายง่ายดอกหวานย่าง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 
ก็ก็อีดีได้ด่ะก็ถ่ายสั้นละเนาะดีบางเลยเนาะ
เอาบอก
นี่ครับอาหารอาหารหัวหน้าครับอาหาร คุณตายเป็นที่ ที่ดี
อย่าไอเด้อลองเพลงกินตะกะเตียน
อืม เออกินตะกแตนเนาะมันจะไอเด้
ถามว่าก็เปลี่ยนปี นิดหน่อยเขาว่าพวกคุณจะ
บอมีการคิดเด้เอ๊ะจะพูดได้หรือไม่ได้ดีนะจะไม่รู้เปียเออพ่อเปียพูดอังกฤษได้ไหมคะ มีการคิดเด้ได้หรือบ่ได้ดีนะ
นี่ไงพ่อเบอร์ให้เบอร์พี่ปอนไปสัมภาษณ์เนี่ย
ก็เลยตอบบ่ได้ครับ
บอกว่าให้เบอร์ปีนไปเขาจะคุยกับทีม
ตลกแล้ว
เดี๋ยวสามทุ่มเขาเข้ามาใหม่เอ้าเขาบอกกันเนาะ
เขาจะคุยเรื่อง
เขาจะมีคน
รับใช้
สาม
กินตะกะเตียนน้ำพอ
พ่อเออเจ้าภาพคือใคร
หมู
ไม่อยากรู้ อยากรู้อยากรู้
เอ้า คลิปนี้เบิ่งกันทำนี่นะ
อย่าฟ้าเว้าพื้น
เขาจะ
ไม่ได้ว่าพื้นหนาไม่เฉย
ปวดเฉียวยี่สิบพอเพิ่น
เว้าเว้าพื้นไม่ได้
พอเพิ่นคนบ่ได้ดอกมื้อนี้ปวดเฉียวยี่สิบ
เว้าพื้นไม่ได้เพราะว่า มีไลฟ์สด
แม้ที่เราต้องมีไลฟ์สดที่สอบกันเป็น
เอาลาบอกคุณคนน่ะ
เอา
คนอยู่จากนี่เนาะตามบอกคุณกับตัวย่างไรจบที่แล้วเนาะ
ท่านไหนเต้นน้องซี ท่านได้หาพ่ออยู่ เอายายหาเพื่อนโซโล่
ปิดมือ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เปียดื้อลุงลำเพลินนี่ฝากพี่น้องติดตามครับฤดูกาลหน้าครับ
หืม
หมอลำคณะเปียดื้อลุงลำเพลินรับงานพันสาม บวก
เปียดื้อลำเพลิน
เปียดื้อลุงลำเพลิน
ลูกลำเพลิน
อ่าพันสามบวกค่าน้ำอีกสองร้อยเป็นพันห้าครับ ถ้ามีเวทีน้ำมันพันเจ็ด รับงานตัว
สองร้อยเองดิ เวทีสองร้อย
พันเจ็ด
รอในกลุ่มแล้วนะครับอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะทุกคนนะ อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ อันนี้คือ นี่เต็นท์ใคร หาเต็นท์นาราแนนช่วยพี่หน่อย บ่เจอดอกครับมือนี้ บ่เจอดอก ชอบเสียงแคน สวัสดีครับ เต็นท์นาราแนนอยู่ไหน ไหน
อยู่ตรงนู้นครับ นี่นี่
บาส
นี่เนี่ยเดินตรงไป
โอเค โอเคครับ อ่าความสุขของคุ้มทายาท คือการกินข้าวนี่แหละครับ ผู้การแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วนะ นี่ไงเต็นท์นี้ชัวร์ แต่เราไม่เข้าไปหรอกเผื่อเขาโป๊ะ เต้ยอภิสิทธิ์อยู่ไหนเอ้าเต้ยอภิสิทธิ์ เต้ยอภิสิทธิ์ใครเห็นเต้ยอภิสิทธิ์บ้าง ว่าเจอดอกทุกคนถ้าจะให้ไปหาทุกคนเพราะว่าเขามีเต็นท์ส่วนโตกันเด๋ นี่เห็นไหม ทุกคนเป็นเต็นท์ส่วนตัวสวัสดีหนึ่งพันคนนะครับ ไม่มีหมดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับ ระหว่างนี้ขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ลงไลฟ์กับคุ้มทายาท แล้วเราก็จะ ไปพบกันให้ทุกคนได้เตรียมตัวขึ้นแสดงแล้วนะครับ